สวัสดีค่ะครูชื่ออาจารย์เล็กนะคะ我是刘桂云老师ครูสอนวิชาภาษาจีนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ ครูมีเรื่องที่จะแนะนำให้รู้จักวิชาภาษาจีน การเรียนภาษาจีนเรียนแบบง่ายๆ ใกล้ๆตัวเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราเรียนภาษาจีนจากซีรีส์จีน เดี๋ยวนี้มีซีรีส์จีนเยอะแยะเลยฟังสำเนียงภาษาจากซีรีส์ภาษาจีนแล้วเราก็ได้อ่านซับไตเติลแล้วก็ได้ฟังเสียงด้วย ครูว่าดีนะ ถ้าฟังบ่อยๆ เราจะได้พูดภาษาจีนได้นะคะสองนะคะ เราเรียนจากแอปพลิเคชัน เช่น Super Test มันมีหลายระดับ ก่อนอื่นเราก็เรียนแบบง่ายๆ ระดับหนึ่งก่อน พอเรียนรู้คำศัพท์แล้วเราสามารถนำไปสอบ HSK ได้นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ เราสามารถเรียนกับคนจีนได้ เช่น ถ้ามีเหล่าซือหรือมีเด็กจีนที่มาเรียนอยู่ในประเทศไทย เราพูดคุยกับเขาบ่อยๆทำให้เราได้รู้จักวิธีการใช้ภาษาจีนนะคะ4นะคะ เราสามารถเรียนจากหนังสือเรียน ซึ่งหนังสือเรียนปัจจุบันนี้ทันสมัยมากค่ะ เราดูจากตัวหนังสือในหนังสือและสามารถไปส่อง QR code เพื่อที่จะฟังเสียงให้ตรงกับในหนังสือ อันนี้เราสามารถเรียนได้เองที่บ้านนะคะ ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เรามีการเรียนการสอนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีจากง่ายไปหายาก สอนตั้งแต่พินอินที่ไม่เคยรู้จักภาษาจีน การออกเสียงการเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆ จาก HSK 1ไปเรื่อยๆ เด็กที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีเนี่ยเรารับตั้งแต่เด็กม.3 จบม.6 ก็สามารถมาสมัครเรียนได้ ใครที่มาสมัครเรียนที่เทคโนชลนะคะ เราแจก iPad ให้เรียนด้วยนะคะ ฉะนั้นเด็กสามารถเรียนรู้โดยการใช้ iPad ซึ่งทันสมัย แล้วเด็กก็สามารถนำ iPad กลับไปใช้ที่บ้านได้ อย่าลืมนะคะ มาสมัครที่เทคโนชลกันเยอะๆ แล้วเจอกันที่เทคโนชลนะคะ สวัสดีค่ะ 再见。